สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวอสกหทุกท่านเลย สวัสดีในยามเย็นนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสาร คือก่อนหน้านี้นะคะ ไม่ได้อัปเดตไปที่มีอัพแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้อัปเดตที่อสกหดังนั้นจึงขอมารวบยอดนะคะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ณ วันนี้นะมี่ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของคุณกานต์ภรรยาของคุณเสก Loso นะคะ ก็เรียกได้ว่าลงมาหากระแสหรือเปล่า เพราะว่าทุกคนคงจะทราบนะว่าภรรยาของคุณเสกคุณกานต์ไม่เคยห่างหายไปจากกระแสสังคม ก็จะมีดราม่านั่นนี่นู่นมาตลอด แล้วก็จะลงไปแจมด้วยเสมอนะอย่างที่ผ่านมาก็มีเรื่องของทางคุณหนุ่มกะลาจำได้ใช่ไหมคะ ณ วันนี้นะคะก็แจมไปทางไม่ว่าจะเป็นคุณอุ้งอิง หรือว่าไม่ว่าจะเป็นคุณแอดคาราบาว เราก็เลยอยากจะมาอัปเดตข่าวสารกันนิดนึงแล้วยิ่งณวันนี้นะคะ คุณอุ้งอิงถึงขนาดได้รับการโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด ไปแล้วเนี่ย ก็อาจจะทำให้ไอ้วาจาที่คุณกานต์ได้เคยพูดเนี่ยก็อาจจะเป็นหมันหรือเปล่า เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันเนาะโอเคนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ได้รับฟังข่าวสารแล้วก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยค่ะ ก็คงจะต้องไปเริ่มต้นกับข่าวสุขภาพนะคะ เรียกได้ว่าก็ทำให้หลายๆคนรู้สึกตกใจไม่น้อยกับการประกาศของคุณกานต์ว่าตนเองนั้นป่วยด้วยโรค เอส แอล อี ซึ่งเป็นโรคที่ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงไม่น้อย ที่ผ่านมาในอดีตนะคะ เคยมีศิลปินของคนไทยแล้วก็เสียชีวิตด้วยโรคนี้นั่นก็คือคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ เสียชีวิตอย่างกระทันหันจากไปในขณะที่ตัวเองนั้นกำลังรุ่งโรจน์เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง โดยก่อนหน้านี้คุณกานต์ก็ป่วยกระสอบกระแสนะคะ เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น แล้วในช่วงที่ผ่านมานะนี้เราขอย้อนไปนิดนึง ย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นเดือนของเดือนสิงหาคม คุณกานต์นะคะก็เข้าออกโรงพยาบาลเหมือนเคยไปเหมือนลักษณะไปเข้า เอ็ม อาร์ ไอ แล้วพอในวันที่ เจ็ด สิงหา คุณกานต์ก็ได้โพสต์นะภาพที่ตัวเองนั้นนั่งอยู่บนรถเข็น ส่วนคุณเสกนะก็เป็นคนเข็นเนี่ยแหละ วันเกิดปีนี้ของเสก Loso คือการให้โอกาสเธอได้ดูแล กานต์และลูกทั้งสามอย่างใกล้ชิดและดีที่สุดเธอจงรักษาของขวัญชิ้นนี้ให้ดีที่สุด ไม่งั้นเมื่อเวลาผ่านไปเมื่อเธอหมดโอกาสนี้แล้วเวลาไม่สามารถย้อนกลับได้ เธอจะเป็นทุกข์ทรมานมากกว่านี้หลายล้านเท่า วันนี้เธอเข้าใจแล้วใช่ไหมสิ่งที่เกิดขึ้น ห้าสิบปีและของขวัญชิ้นใหญ่ อันนี้ก็คือเป็นคำอวยพรไปถึงสามีนะซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าแต่ว่าใดๆก็ตามนะสิ่งที่คุณกานต์ต้องการที่จะสื่อเนี่ยก็คืออยากจะบอกว่าคุณกานต์เนี่ย มีอาการเจ็บป่วยหลายครั้งหลายหนโดยที่ว่าอาจจะไม่ทราบนะถึง อาการหรือว่าโรคว่าเป็นอะไรกันแน่แต่มันค่อยๆกระจ่างขึ้นมาโอเคถัดมานะคะก็คือเมื่อประมาณสองวันที่ผ่านมาคุณกานต์พร้อมกับคุณเสกนะคะก็ได้มีโอกาสในการรับรองพระครูท่านหนึ่งอันนี้ก็ขอเล่าไปตามที่คุณกานต์ได้เขียนนะคะบอกว่าครูบาเก่งถ้าเกิดว่าใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาก็คงจะทราบถึงข่าวเศร้าวันนี้แล้วเนาะคุณกานต์บอกว่าครูบาเก่งวัดบ่อน้ำทิพย์เราได้นิมนต์ท่านเจ้าอาวาสที่บ้านนันทวันสามคืนสี่วันคือวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ กรกฎาคมและวันที่หนึ่งสิงหา ในวงเล็บสามคืนสี่วันท่านเดินทางกลับเชียงรายไปเมื่อวันที่สองสิงหาคมเหตุที่ท่านมาคือทางโรงพยาบาลเชียงรายส่งท่านมาตรวจโรคหัวใจที่โรงพยาบาลศิริราชเราก็เลยนิมนต์ท่านพร้อมกับลูกศิษย์มาจำวัดที่บ้านนันทวันประจวบเหมาะกับที่พี่เสกโลโซก็ว่างทั้งสามวันก็เลยมีโอกาสได้คุยกันสนทนากันได้ทำบุญได้ถวายเช้าถวายเพลทำสังฆทานนั่นนี่โน่นสารพัด ไม่น่าเชื่อเลยว่าที่ท่านมาถึงบ้านเพื่อที่จะให้พี่เสกโลโซนั้นได้มีโอกาสในการทำบุญวันเกิด และเราก็ได้ทำบุญใหญ่ในครั้งนี้ในการดูแลพระสงฆ์อาพาธ ตอนแรกท่านจะกลับตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาหลังจากที่ตรวจที่โรงพยาบาลศิริราชเสร็จแล้ว โรงพยาบาลอะไรนัดพระสงฆ์ในวันที่หนึ่งสิงหาคม สิบแปดนาฬิกากว่าท่านจะได้รักษาก็คือ สิบเก้านาฬิกา ท่านได้ถามเราว่า อาตมาจะต้องออกจากบ้านกี่โมงดีเราก็เลยบอกไปว่าบ่ายสามครึ่งก็น่าจะโอเคค่ะไปรอนิดนึงกว่าท่านจะได้พบหมอก็คือ สิบเก้านาฬิกา และท่านก็ได้กลับมาในคืนนั้นหน้าตาท่านยิ้มแย้มมีความสุขแล้วก็บอกว่าไม่ได้เป็นโรคหัวใจ เราก็รู้สึกดีใจและก็ยินดีไปกับท่านด้วย ท่านเคยมาจำวัดที่บ้านเราก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่ง หนึ่งคืนกับอีกสองวันแต่ในครั้งนี้มีความพิเศษก็คือสามคืนสี่วัน ไม่น่าเชื่อเลยว่าท่านจะมาจากไปในวันที่สิบสิงหาคมประมาณบ่ายสามกว่า หนึ่งอาทิตย์เต็มๆเพิ่งจะเห็นกันอยู่หลัดๆท่านจากไปด้วยโรคไข้เลือดออกและติดเชื้อในกระแสเลือด ไม่อยากจะเชื่อเลย การขอเล่าเรื่องของตัวเองแทรกเข้าไปนิดนึง การไม่สบายบ่อยมากไม่สบายตลอดเวลาไม่สบายสี่วัน หายสองวันสลับกันไปมาอยู่อย่างนี้ ตลอดเวลาพอจะลุกขึ้นมาคิดว่าจะดีขึ้นก็ทรุดลงอีกจะเป็นแบบนี้นอนไปอีกกว่าจะได้กลับมาทำงานกว่าจะได้ทำอะไรยากลำบากมากๆแต่เรานั้นไม่อยากจะไปนอนโรงพยาบาลเพราะเราเสียดายค่ารักษา และเราก็เคยบอกกับพี่เสกเอาไว้ว่าการไม่มีประกันไม่ต้องรักษาการมากนะให้งบเพียงแค่หนึ่งล้านบาทถ้าหนึ่งล้านบาทการไม่หายก็เอาการกลับมาบ้านเนี่ยแหละให้การอยู่ที่บ้านตามที่การต้องการอยู่ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ การไม่ยอมหรอกอุตส่าห์ทำงานหามรุ่งหามค่ำเหนื่อยหนักหนาสาหัสขนาดนี้แล้วยังจะต้องเอาเงินที่เก็บสะสมเอาไว้ให้ลูกทั้งสี่คนเอามารักษาตัวเองแล้วการจะทำงานหนักไปเพื่ออะไรล่ะ และที่สำคัญอีกประการหนึ่งไม่ต้องไปเล่นคอนเสิร์ตหาเงินเพื่อมารักษาการเด็ดขาด ไม่ได้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่การถือศักดิ์ศรียิ่งใหญ่จริงๆขอโทษด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งล้านบาทงบนี้การได้สั่งเอาไว้หมดแล้วและกำลังจะเตรียมทำพินัยกรรมต้องอ่านนะคะโพสต์นี้จะได้รู้เรื่องทุกอย่างจบเลยในวันที่สิบครูบาเก่งมรณะไปนิพพานเมื่อวันที่สิบเอ็ด การป่วยหนักแต่ก็ไม่ยอมไปหาหมอจนคิดขึ้นมาได้ว่าถ้าการนั้นติดเชื้อในกระแสเลือดเหมือนกันกรณีของครูบามันก็ตุยเลยนี่หว่า คิดได้ดังนั้นก็เลยร้องไห้แล้วก็ให้พี่เสกนั้นหามขึ้นรถไปโรงพยาบาล สุดท้ายแล้วการก็มาทราบว่าตัวเองนั้นเป็นโรค เอส แอล อี สมัยนี้คงไม่มีคนที่ไม่รู้จักหรอกโรคนี้เขาเรียกกันว่าโรคพุ่มพวง จะมีอาการกำเริบขึ้นมาเมื่อไหร่อะไรยังไงเราไม่สามารถที่จะทราบได้ไม่สามารถยับยั้งได้ด้วยเพราะอาการเดี๋ยวก็ดีขึ้นมาเดี๋ยวก็หายก็กลับมาเป็นเดี๋ยวก็กลับมาทรุดอีกทรมานมากค่ะแต่เนื่องจากเรายังมีห่วงเราก็เลยต้องไปโรงพยาบาลก่อนแล้วทำพินัยกรรมให้ทุกคนนั้นไม่ลำบากแล้วเราก็จะได้จากไปอย่างสงบ พี่เสกโลโซไม่อยากให้เราทำงานแล้วเพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นจะต้องทำจนกว่าจะถึงตุย แค่นี้แหละค่ะโพสต์นี้ขอบคุณนะคะที่อ่านจนจบตั้งแต่โพสต์เมื่อสักครู่นี้จนกระทั่งถึงโพสต์นี้ฝากดูแลเสกโลโซน้องเสือน้องกวางน้องลอนดอนด้วยนะคะจากแม่ที่มีแต่ลูกในหัวใจลูกๆก็ไม่รู้นะอาจจะรู้แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอะไรที่ร้ายแรงเพราะว่าเขาอาจจะไม่เข้าใจเขาอาจจะไม่ทันโรคนี้บายแล้วก็มีอีโมร้องไห้ ต่อมาเมื่อ สิบสาม ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ คุณกานต์ก็ได้โพสต์ภาพนี้ซึ่งเป็นแชทที่คุณกานต์ได้คุยกับคุณเสก เรียกว่าเป็นโมเมนต์หวานๆก็แล้วกันนะคะ บอกว่าถ้าฉันไม่อยู่แล้วเธอจะอยู่ได้ไหม อาจจะมีคนมีความสุขรอให้เราตุยอยู่ อย่าฝันไปเลย เพราะไม่ตุยหรอกเธอ พอพึ่งกูเองร้องให้ฟังว่ากูยังไงก็ไม่ตุย อมตะเหมือนกับคุณยายวรนาถ มีใครเกิดทันไหมเนี่ยอิอิ มรดกของกูกูก็ต้องจัดการให้เรียบร้อยก่อนว่ากูจะให้ใครมั่ง คนอื่นอย่าฝันอย่าดีใจไปเลย ลูกสามคนเท่านั้นที่กูขอมอบให้ รวมถึงลิขสิทธิ์ทั้งหมด กูกำลังจะรื้อขึ้นมาใหม่ของกูคนเดียวทั้งหมดไม่เกี่ยวกับผอพึ่งกูด้วยนะคะ เพราะว่าเสกเซ็นให้เรียบร้อยแล้ว ให้ไปจัดการให้เป็นของกานต์เองค่ะ เพราะเดี๋ยวกลัวไม่อยู่แล้ว ผอพึ่งกูจะเพี้ยนเพี้ยนลูกกูจะทำยังไงล่ะ นัดบริษัท GMM Music Grammy จำกัดมหาชนเรียบร้อยแล้ว คาดว่าประมาณต้นกันยานี้ ก็จะจบให้ได้ เพราะว่าสุขภาพของกานต์นั้นไม่ดีเลย จะเข้าไปตรวจทุกอย่างทุกลายเซ็น ทุกสัญญาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พวกสัญญาอะไรต่างๆ ลายเซ็น ครั้งแรกจนกระทั่งถึงปัจจุบัน สัดส่วนและทุกอย่างในนั้นก็คือมรดกชิ้นสำคัญสำหรับลูกกู จะได้มีกินชั่วลูกชั่วหลาน ก็เลยเลื่อนเป็นน่าจะต้นเดือนกันยาให้เกิดความเรียบร้อยกันละกัน จริงๆแล้วนัดมาก่อนเมื่อสี่ปีที่แล้วรอบหนึ่งแล้วนะ แต่การป่วยทนายก็เลยไปรอเกอร์ เลขาก็ไปเกอร์ ก็เลยไม่ได้นัดอีก จนกระทั่งมาถึงตอนนี้ก็เพิ่งจะได้นัดอีกรอบ ก็ยังจะต้องเลื่อนไปอีกตั้งสองเดือน นัดเอาไว้กรกฎาคาดว่าเดือนกันยาก็คงจะจบสิ้นแล้วก็จะประกาศให้ทราบ อากู คุณฟ้าใหม่ พี่เล็ก พี่ออส พี่เจือ พี่หนูใหญ่ พี่ไหม ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ อย่าลืมนะคะว่าพวกพี่บอกการเอาไว้ว่า ให้เสกทำงานเยอะๆ แล้วจะได้เงินเยอะๆ จะได้เป็นของเสือของกวาง เพราะว่าจุดอ่อนของการก็คือลูกๆเท่านั้น และการก็ไม่ให้เขาทำด้วย เพราะว่าเรานั้นมีกฎทำงานหกเดือนไปอยู่ต่างประเทศหกเดือน เพราะว่าอยู่เมืองไทยเราไปไหนไม่ได้ อึดอัด ไม่ได้มีความผ่อนคลายเลย พวกเราก็เลยเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่จะหกเดือน อยากจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ พอครบหกเดือนก็จะไปอเมริกาไปอังกฤษ ไปอะไรของกูอีกหกเดือน แล้วก็ค่อยกลับมาทำงาน ให้พวกคุณ เป็นการตกลงในครอบครัวของเรา แต่พวกพี่ก็ยังเอาเขาไปทำเงินให้กับพวกคุณ จนทำให้ดวงใจน้อยๆของการสามคนพังแล้วก็แตกสลาย พวกพี่พูดตลอดเวลาพาไปกินร้านหรู อิตาเลียน คือพาไปกล่อม ฝรั่งเศส ญี่ปุ่นนั่นนู่นนี่เยอะ พี่เบิร์ดด้วยนะคะ บอกให้การยอมให้เสกทำงานเป็นเครื่องจักรผลิตเงิน ให้มีกินกันทั้งบริษัทพูดอยู่นั่นแหละ ให้ทำงานเถอะ เงินก็จะได้เป็นของเสือของกวาง พูดอยู่ทั้งวันทุกวันเบื่อเหลือเกิน คงคิดว่ากูนั้นปยอ ตอนนั้นลอนดอนยังไม่เกิด พี่ตี่ประกาศให้แบนสินค้าโลโซให้ทิ้งให้เผาให้หมด เพราะฉะนั้นลิขสิทธิ์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเสกโลโซและโลโซนั้นเป็นของกานต์แต่เพียงผู้เดียว แกรมมี่ไม่เกี่ยว อันนี้งงเลยนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งจะมีการอัปเดตในวันนี้ คือลามมาจากเรื่องของสุขภาพ ตอนนี้มาเกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์ของโลโซแล้ว นี่ก็เพิ่งจะทราบเนี่ยแหละค่ะ แล้วท่าทางจะลุกลามไปใหญ่โตนะคะ เพราะว่ามันมีการถูกขยายความโดยสื่อของทางคมชัดลึก ในกรรม การเมียเสกมรดกก่อนตุยให้ใครบ้าง อึ้ง มีการโยงชื่อผู้ใหญ่ GMM งงอ่ะ เปิดพินัยกรรมของกานต์วิภากรสุขพิมาย เมียเสกโลโซ นักร้องชื่อดัง ที่ออกมาร่ายข้อความถึงมรดกที่มีการจัดแจงเอาไว้หลังจากเจ้าตัวป่วยหนัก อึ้ง โยงชื่อลามไปถึงผู้ใหญ่ที่ GMM ทำงงพอตัว พี่เบิร์ดก็มีการถูกกล่าวถึงยังไหวอยู่นะแม่การ ทำให้เป็นห่วงสำหรับกานต์วิภากรสุขพิมาย ภรรยาของเสกโลโซ ร็อกเกอร์ชื่อดังของเมืองไทย ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาตัดพ้อ ออกมาโพสต์ถึงอาการเจ็บป่วยหวั่นว่าจะเป็นโรค เอส แอล อี หรือว่าโรคพุ่มพวง ซึ่งยังคงต้องรอตรวจอย่างละเอียด อันนี้ก็คงจะไม่ต้องรอตรวจแล้วมั้งคะ เพราะว่าเจ้าตัวเขาเป็นคนประกาศออกมาเลยว่าเขาเป็น เอส แอล อี ล่าสุด คุณกานต์วิภากรได้ออกมาเขียน status ขึ้นข้อความร่ายยาวถึงมรดกและพินัยกรรม ที่มีการจัดสรรให้หมดแล้ว ก่อนตุยจะได้ไม่เกิดความวุ่นวาย พร้อมกับเปิดแชทน่ารักของสามีเสกโลโซ ที่ให้กำลังใจเคียงข้างในวันที่คุณกานต์นั้นอ่อนล้า นี่ก็คือข่าวที่คมชัดลึกเอาไปลง สั้นๆเพียงแค่นี้นะคะ แต่ว่าในโพสต์เดิมที่มี่ได้อ่านของคุณกานต์ไป คุณกานต์ยังโพสต์ไม่จบนะคะ เพราะว่ามันยังมีโพสต์หน้าต่อไป เพราะว่าคุณกานต์ก็บอกว่าให้รอต่อในโพสต์หน้า ส่วนช่วงท้ายทางคมชัดลึกก็ได้ลงว่าส่วนเรื่องราวหลังจากนี้จะมีอะไรอัปเดตให้จับตาความเคลื่อนไหวของอาการป่วยของกานต์วิภากรและหลากประเด็นร้อนก่อนหน้านี้ก็ต้องรอให้เจ้าตัวนั้นออกมาแจงด้วยตัวเอง หลังจากนั้นเมื่อประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมานะคุณกานต์ก็แจ้งออกมาว่าฝากถึงคมชัดลึกด้วยนะคะ เราเป็นพันธมิตรกันมีข่าวให้เล่นกันตลอดนี่มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตุย กานต์เองเป็น เอส แอล อี จะตุยอยู่แล้วทำไมถึงมาโพสต์แคปชั่นแบบนี้น่ะ กลัวคนจะรวยเหรอคะ หรือยังไงว่ามาเลยค่ะ แต่กานต์ไม่โกรธหรอกนะคะ ดูโพสต์หน้าแล้วเดี๋ยวจะรู้ค่ะ เดี๋ยวมันจะมีอีกสามโพสต์ให้อ่านไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าอะไรคืออะไร โหดร้ายที่สุดทำเงินให้ สองสามพันล้านบาท ไม่ใช่ธรรมดานะ ขอให้เข้าใจไว้ด้วยนะคะ สื่อมวลชนทุกท่าน ขอบคุณค่ะ พร้อมกับแท็กไปที่คมชัดลึกด้วย ก็คงยังต้องตามเรื่องกันต่อไป เพราะว่าใน Facebook ของคุณกานต์ยังไม่ได้มีการอัปเดต ในตอนที่สอง ตอนที่สามออกมานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของมรดกลิขสิทธิ์ ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงยิ่งนักสำหรับมรดกลิขสิทธิ์ เพราะว่ามันจะสามารถมีกินไปตลอดนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเพลงที่เป็นตำนาน หรือว่าสามารถนำมาร้องได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไปแล้วคุณเสกเนี่ยเขามีความสามารถในการแต่งเพลง สามารถเข้าได้ถึงทุกเพศทุกวัย แล้วก็ร่วมสมัยตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนก็แล้วแต่หากินได้ตลอดดังนั้นเป็นจำนวนเงินไม่น้อยเลยทีเดียว แล้วไม่แน่ใจว่าการที่คุณกานต์ออกมาพูดนะคะ ว่าอย่าให้แฉ แล้วจะรู้ว่าอะไรคืออะไรโหดร้ายที่สุดทำเงินให้ถึง สองสามพันล้านบาท ไม่ใช่ธรรมดานะ ขอให้เข้าใจไว้ด้วยนะคะ อันนี้ยิ่งทำให้หลายๆคนอยากจะติดตามเลยว่าการที่คุณกานต์เอ่ยชื่อ GMM ทั้งหมดรวมทั้งพ่วงพี่เบิร์ดเข้าไปด้วยเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น แล้วมีการพูดด้วยนะคะว่า ลิขสิทธิ์เพลงทั้งหมดเป็นของกานต์แต่เพียงผู้เดียว โขดในคำพูดนะคะ รวมถึงลิขสิทธิ์ทั้งหมดกูกำลังรื้อขึ้นมาใหม่ ของกูคนเดียวทั้งหมดไม่เกี่ยวกับผัวกูด้วยนะคะ เพราะเสกเซ็นให้เรียบร้อยแล้ว ให้ไปจัดการให้เป็นของกานต์เองค่ะ ประกาศให้แบนสินค้าโลโซให้ทิ้งให้เผาให้หมด เพราะฉะนั้นลิขสิทธิ์ทั้งหมดที่เกี่ยวกับเสกโลโซ และโลโซถือว่าเป็นของกานต์แต่เพียงผู้เดียว แกรมมี่ไม่เกี่ยว โอ้ เดี๋ยวก็คงจะต้องมีการตะลุมบอลกันระหว่างแฟนคลับแฟนเพลง แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคุณกานต์คุณเสกในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ เป็นของที่มันบาดจิตบาดใจยิ่งนัก แล้วก็มีมูลค่าสูงขนาดนี้ เพื่อนๆได้รับฟังข่าวแล้ว อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ